วันหยุดของแม่สัปดาห์นี้เราไม่ได้ไปไหนเรามาล้างจานชามของเด็กๆกันค่ะ จะเห็นว่ามีคราบเปื้อนเยอะมาก แม่ก็ไปไถ TikTok จนเจอแบรนด์นี้ค่ะ แบรนด์พูล่านั่นเองค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะค่ะ ที่สำคัญไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีสีค่ะ
แม่ก็ไม่รีรอค่ะ
รีบเข้า TikTok ไปดูรีวิว แล้วก็กดสั่งมาอย่างไม่คิดเลยค่ะ อย่างปกติเวลาที่แม่ล้างจานชามน้องนะคะ แม่ก็จะแช่น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็รอให้คราบเปื้อนออกนะคะ แล้วก็แม่ก็จะใช้สกอตไบรท์เท่านั้นเองที่ขัดออกนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำยาเลย เพราะว่าแม่ก็จะรู้ว่าน้ำยาที่คนใช้กลิ่นแรงบางทีล้างไป3น้ำ4น้ำก็ไม่ออกนั่นเองนะคะกลิ่น แต่รอบนี้แม่ลองเปิดใจใช้พูล่าดูค่ะ เพราะว่าเหมาะสำหรับสัตว์เลี้ยง พอแม่ลองใช้นะ แล้วแม่ดมดูไม่มีกลิ่นจริงๆด้วย แล้วก็ให้เด็กๆมั่นใจได้เลยว่าเด็กๆต้องปลอดภัยแน่นอนค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ
อ้อ
ที่แม่ไม่ได้ล้างรอบนี้ก็คือขวดน้ำนั่นเอง เพราะขวดน้ำน้องเพิ่งล้างน้ำเปล่าไปเองนะคะ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนน้ำให้น้องทุกวันค่ะ อันนี้ของเพิ่งมาส่งแม่ก็แกะมาลองใช้เลย อันนี้ก็จะเห็นคราบนะคะ สะอาดมากๆเลยจากคราบก่อนหน้านี้นะ ที่แบบเกลอะกรังมากๆเลย อันนี้ก็แค่สัปดาห์เดียวนะเนี่ย อย่างขวดน้ำน้องที่ไม่ได้ล้างโชว์เพราะว่าแม่ต้องล้างเปลี่ยนน้ำให้น้องทุกวันนั่นเองค่ะ แต่เนี่ยเราล้างกันอาทิตย์ละครั้งนะคะ เพราะว่าเด็กๆอะตัวแสบมากเลยชอบไปอึในชามข้าวนะ แล้วก็ไปฉี่แล้วก็นอนทับ บางทีนะพี่ยูโดก็ตูดไปพาดไว้ด้วยบ้านไหนแสบๆเนี่ยลองดูนะคะ ว่าจะแสบเท่าบ้านเราไหม และนี่เลยหลังล้างก็จะสะอาดแบบนี้เลยค่ะ เอาใส่อาหารให้เด็กๆตอนแห้งแล้วก็มั่นใจปลอดภัยได้เลยค่ะ เด็กๆก็ happy ได้กินถ้วยสะอาดๆไม่ท้องเสียกันด้วยนะคะ